คิดน้อยลง ใจสงบขึ้น ไม่ใช่เพราะชีวิตไม่มีปัญหา แต่เพราะเราเริ่มไม่แบกทุกอย่างไว้ในใจ หลายเรื่องที่เคยวนคิดซ้ำไปซ้ำมา แท้จริงแล้วไม่ได้ต้องการคำตอบทันที แค่ต้องการเวลาให้ใจได้พัก เมื่อเราหยุดคิดทุกอย่างให้หนักเกินไป ใจจะค่อยๆ คลาย ความวุ่นวายจะค่อยๆ เบาลง เราจะเริ่มเห็นว่าหลายเรื่องแก้ไม่ได้ด้วยการคิด แต่คลี่คลายได้ด้วยการยอมรับ ยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ปล่อยวางในสิ่งที่เกินกำลังใจ เมื่อใจไม่ต้องวิ่งตามความคาดหวังตลอดเวลา ความสงบก็จะค่อยๆ ปรากฏขึ้นเอง การคิดน้อยลงไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการดูแลใจให้มีแรงเดินต่อ เมื่อใจสงบขึ้น ชีวิตก็จะเบาขึ้น และเราจะใช้ชีวิตได้อย่างอ่อนโยนกับตัวเองมากกว่าเดิม คิดน้อยลง ใจสงบขึ้น คือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเองในวันที่โลกไม่ง่าย เราไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกเรื่องในคราวเดียว ไม่จำเป็นต้องแก้ทุกปัญหาให้จบภายในวันเดียว บางเรื่องแค่ปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมัน ใจก็จะค่อยๆ เข้าใจเอง เมื่อเราเลิกบังคับความคิดให้หาคำตอบตลอดเวลา ความเงียบในใจก็เริ่มมีที่ว่าง ความสุขเล็กๆ จะค่อยๆ แทรกเข้ามาโดยไม่ต้องเรียกร้อง ลมหายใจธรรมดาจะกลายเป็นที่พัก ความเรียบง่ายจะกลายเป็นพลัง เราเริ่มฟังเสียงหัวใจตัวเองชัดขึ้น รู้ว่าอะไรควรเก็บ อะไรควรวาง อะไรควรปล่อยผ่านไปเหมือนลม การคิดน้อยลงไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอ แต่ทำให้เราอ่อนโยน อ่อนโยนกับความผิดพลาด อ่อนโยนกับความไม่สมบูรณ์แบบ และอ่อนโยนกับชีวิตที่กำลังค่อยๆ เติบโตไปตามจังหวะของมันเอง คิดน้อยลง ใจสงบขึ้น เพราะเราเริ่มเข้าใจว่าความคิดไม่ใช่ความจริงทั้งหมด หลายอย่างเป็นแค่ความกังวลที่ใจสร้างขึ้นมาเอง เมื่อเราหยุดตามความคิดทุกเส้นทาง ใจจะได้หยุดพักอย่างแท้จริง เราไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็นตลอดเวลา ไม่ต้องเร่งให้ชีวิตเป็นอย่างที่ใครคาดหวัง แค่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองในแต่ละวันก็พอ บางวันอาจเหนื่อย บางวันอาจท้อ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องด่าว่าตัวเอง เพียงรับรู้แล้วปล่อยผ่าน เหมือนเมฆที่ลอยมาแล้วก็ลอยไป เมื่อใจไม่ต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น ความทุกข์จะเบาลงอย่างน่าแปลก เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของช่วงเวลาธรรมดา รอยยิ้มเล็กๆ ความเงียบสงบ และลมหายใจที่ยังดำเนินต่อไป การคิดน้อยลงทำให้เราอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น ไม่ติดอยู่กับอดีต ไม่หลงไปกับอนาคต เมื่อใจอยู่ตรงนี้ ความสงบก็จะอยู่ตรงหน้า และชีวิตก็จะค่อยๆ ไหลไปอย่างอ่อนโยนในแบบที่มันควรจะเป็น